เฮ้ย10 กิโล Zwift วันนี้ นะครับ เดี๋ยวมาว่ากันด้วยเรื่องเวย์โปรตีน สวัสดีครับ วันนี้ 10 กิโลนะฮะกับ Zwift นะฮะวิ่งข้างในบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนฟ้าคะนองมากันเพียบเลยนะครับโหลมแรงมาก วันนี้เวย์โปรตีนนะครับ ติดค้างเพื่อนๆมานานมากๆแล้ว วันนี้มาคุยกันดีกว่านะครับพี่ๆนะครับพี่เอพี่เล็กพี่เป๊ะนะครับนะฮะ มาคุยกันเล่าแบบบ้านๆให้นะครับ เวย์ มาจากนมโปรตีน2ชนิด เวย์กับคาซีน เวย์เป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายคาซีนย่อยยากแต่ ก็ มีเหมือนกันใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะครับแต่ คนละวัตถุประสงค์กันนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ว่ากันด้วยเวย์ก่อน นม เอาน้ำมะนาวนะฮะเอา น้ำส้มสายชูเป็นกรดเนี่ยนะครับเติมลงไปเนี่ย ก็จะเกิดผลึกขึ้นมาไอ้ตัวผลึกเนี่ยนะเอาไปทำชีสหรือเอาไปทำเนย ส่วนของเหลว นั่นแหละครับคือเวย์ concentrate แล้วก็จะมีคาซีนด้วยในนั้นก็ต้องไปแยกออกนะครับ ก็เหลือแต่เวย์ concentrate ตัวแรกนะครับทีนี้ เวย์มีกี่ชนิด จากที่แยกออกมาจากตัวชีสแล้วเนี่ยนะครับไอตัวน้ำเหลวๆส่วนที่เหลือเนี่ยนั่นก็คือ whey concentrate ถูกที่สุดละ เวย์ที่เห็นท้องตลาดเนี่ยนะครับที่เห็นกันเนี่ยโฆษณากันเนี่ยนะครับที่ไม่ได้มีแบรนด์ดังอะไรเนี่ยนะครับ ดูดีๆนั่นแหละครับ whey concentrate เวย์ธรรมดาเลยนะครับ ราคาจะไม่ค่อย แพงเท่าไหร่ ต่อมาเอาไปสกัดออก สกัดอะไรออกก็คือตัว lactose นะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่อง lactose intolerance อย่างผมเนี่ยก็คือแพ้นมวัวเนี่ยนะครับ สกัดออกไปก็กลายเป็น whey isolate นะครับ สกัดได้อีกไหมสกัดได้อีกครับ เอาขยะ ออกไปเหลือแต่ทีนี้ whey 99.99 เหมือนกับทองคำเนี่ยนะครับ อันนี้ว่า whey hydrolyze นะครับ whey hydrolyze เนี่ย เท่าที่ผมเจอเนี่ยมีแค่ยี่ห้อเดียวนะฮะเท่าที่เห็นมานะครับก็คือของ Optimum Nutrition ON นะครับ แต่แพงมากครับกระปุกนี่ 3,000 กว่าๆนะครับแพงมากๆเลยแต่ คุณได้ เวย์ 99% เลยนะครับตัวนั้นนะครับส่วนผมทานตัว isolate ครับนะครับ isolate ก็ เวย์มี 3 ชนิดด้วยกันนะครับก็คือ concentrate isolate และ hydrolyze นะครับ ทีนี้ เหมาะกับใคร นักกีฬาที่ ใช้ ลักษณะเหมือนกับ endurance นะครับเป็นพวกกีฬา endurance นะฮะพวกสายวิ่งก็ trail ultra มาราธอนนะครับทีนี้มาราธอนเนี่ยนิดนึงก็คือ 5 กิโลวิ่งทานไหม บางคนก็บอกไม่ควรนะครับแต่บางคนก็ ควร อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ คือกลับไปดูที่บอกผมก็คือโปรตีนเนี่ยถ้าเราร่างกายเราเนี่ยนะครับเราคำนวณออกมาเนี่ยแล้วเราต้องการโปรตีน ให้เท่ากับจำนวนที่เราคำนวณออกมาเนี่ยแล้วเราหาไม่ได้แล้วจากที่อื่นก็โอเค เวย์ เป็นอาหารเสริม นะครับย้ำเลยนะครับเป็นอาหารเสริมนะฮะไม่ใช่อาหารหลักนะครับมีเยอะนะฮะที่ออนไลน์แล้วไป บางคนก็ ขายกันไม่ต้องอะไรแล้วครับ ลูกพี่ลูกน้องผมเนี่ยนะครับ <laughs> นะฮะ ต้อง เรียกมาอธิบายนะครับว่าไม่ใช่ไปบอกเขาว่า ทานแทนข้าวไม่ได้ครับนะฮะยังไงก็ต้องทานอาหารด้วยนะครับ กลับมาที่เหมาะกับใครนะฮะ อย่างบางคนบอก ผมมี เอาเป็นว่า มาปรึกษา ทำงานธนาคาร เบื่ออาหารแต่อยากทาน ผมบอกว่า มันทานได้นะครับแต่ว่า เพื่ออะไรนะฮะเพื่ออะไร มันไม่ใช่มันเป็นแค่อาหารเสริมสำหรับคนที่ออกกำลังกายมากๆนะฮะแต่ข้อดีนะฮะสำหรับคนที่ป่วยนะครับข้อดีสำหรับคนที่ป่วยเนี่ย เขาพบว่าในผู้ป่วย HIV เนี่ยนะครับ จะช่วยเรื่องของให้ไม่ให้น้ำหนักลดลงนะครับสำหรับป้องกัน มะเร็งนะฮะก็มีนะฮะก็มีวารสารนะครับอ้างอิงมานะครับ อ้าว ช่วยอะไร เวย์ที่บอกไปแล้วนะฮะ โปรตีนหน้าที่ของโปรตีนคือซ่อมแซมฟื้นฟูและสร้างกล้ามนะฮะสร้างภูมิคุ้มกัน นี่แหละครับถึงได้โยงไปที่กับเคสของ HIV นะครับ หรือผู้สูงอายุนะครับ อาจจะต้องทานตัวที่เป็น isolate หรือ hydrolyze นะครับเพราะว่า จะย่อยได้ง่ายกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือราคานะครับนะฮะ ฟื้นฟูแน่นอนครับออกกำลังกายหนักๆนะครับ ซ่อม กล้ามเนื้อที่ใหญ่เล็กๆที่อาจจะฉีกขาดนะครับก็จะฟื้นฟูได้เร็ว เสริมด้วยเวย์นะครับก็ต้องเลือกเอาชอบแบบไหนนะครับว่ากันไป นะครับ ทีนี้ ทานยังไง นะครับทานยังไงก็คือ ก็ ผม ช่วงที่ลดน้ำหนักลงมานะครับก็ ไป ศึกษานะครับก็ดูใน bodybuilding.com นะฮะ Fitway ของสมัยนู้นเลยนะครับก็คือพี่ซีนะครับปราบประมาทภูมินะครับ อดีตนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยนะครับ อาจารย์มาร์คแอบบอต นะครับ แล้วก็ ครูติ๊ก ที่เป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวผมนะครับ ช่วงที่ลดใหม่ๆเนี่ยช่วงนั้นนี่เป็นช่วงที่โทรมมากๆลดไขมันออกไป ไขมันที่เราเสียไปมันดึงเอากล้ามเนื้อไปด้วยมูลกล้ามเนื้อก็หายก็เป็นอย่างนี้ครับ นะฮะ ก็เลยต้องเสริมหน่อยเสริมตัวแรกด้วยอะไรเราเรียกว่า mass ครับนะฮะ mass อันนี้ก็เป็นอีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งของ whey นะครับ whey ก็จะมี mass builder เป็นพวก isolate สำหรับ whey concentrate isolate hydrolyze เนี่ย ก็เป็นสำหรับใครที่เป็นพวกนักกีฬาที่อยากให้หุ่น firm นะครับอยากให้หุ่น firm แต่ถ้าใครที่จะลดน้ำหนักเลยเนี่ยจะคุมลดน้ำหนักก็จะเป็นตัว isolate นะครับ isolate เพราะว่า concentrate เนี่ย ก็จะเป็นคือยังมี ทุกอย่างรวมมิตรอยู่ในนั้นมีทั้งไขมันมีทั้งน้ำตาลมีทั้งอะไรนะฮะตัว concentrate เพราะฉะนั้น ใครที่จะลดน้ำหนัก ควบคุมอาหาร และเอาเวย์มาช่วยเนี่ยก็คือดื่มตัว isolate นะครับ เหมาะกับใครนะฮะเนี่ยนะครับนักกีฬา endurance เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทานตัว isolate กันนะครับคงไม่ไปทาน mass แน่นอนแต่ถ้าใครที่ผอม นะครับทานข้าวไม่ค่อยได้แล้วอยากจะโอเคคุณไปทาน mass แต่ต้องบอกไว้นิดนึงนะครับก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะครับไม่งั้น บวมแน่นอนนะครับบวมแน่นอน ถ้าใครอาหารถึงนะฮะ อกไก่ไข่ขาวโปรตีนนะครับอาหารถึงอยู่แล้วเนี่ย เวย์เราก็แค่เสริมอย่าลืมนะฮะยังไงก็ต้องกลับไปที่ จำนวนปริมาณของ โปรตีนที่เราคำนวณออกมาที่ผมทำไว้บล็อกก่อนนะครับและสำคัญก็คือ caloric deficit ก็คือ จำนวนแคลอรี่ที่เราต้องได้รับต่อวันถ้าเราทานมากเกินไปแน่นอนครับมันก็กลายเป็นพลังงานสะสมก็น้ำหนักไม่ลด หรือจะดูฉุไป นะครับ ทีนี้ ทานยังไง อ้าว ออกกำลังกายเสร็จนะครับส่วนใหญ่นะครับเขาก็บอกว่าประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จนะครับออกกำลังกายเสร็จเราก็จะดื่มน้ำแน่นอนนะครับมีเกลือแร่มี BCAA อะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวผมจะมาว่ากันเรื่องของ BCAA นะครับ เป็นเครื่องดื่มเสริมกำลังอีกตัวหนึ่งนะครับ เขาบอกครึ่งชั่วโมง นะครับ ดื่มเข้าไปเพื่อที่จะซ่อม กล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูนะครับ โปรตีนเข้าไป เพราะว่าทานเราเสียมูลกล้ามเนื้อแน่นอนเราเสียไปเยอะ เติมเข้าไปหน่อย24 กรัมโดยประมาณนะครับ สกู๊ปหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ต้องดื่มเยอะนะครับทีนี้เขาบอกว่า บางคนบอกเราถ้าไม่ดื่มล่ะไปทานไข่เลยได้ไหม มันก็กว่าจะย่อย นะครับกว่าจะย่อยบางคนก็อาจจะจุกเลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้น ดื่มเวย์ มันก็จะช่วย แล้ว อย่าง isolate เนี่ยนะครับมันไม่ได้ผ่านการย่อยกันนี้เลยครับ ดูดซึมได้เร็วมากนะครับจะดูดซึมได้เร็วมาก เข้าไปใน สู่กล้ามเนื้อได้เลยก็จะฟื้นฟูได้เร็วนะครับ สำคัญก็คือประมาณ2ชั่วโมงหลังจากที่เราเสร็จอะไรหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนั้นควรจะทานอาหารปกติของเรานะครับก็จะมีข้าวมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับตามนั้นนะครับ นั่นแหละครับ ทานส่วนใหญ่เขาก็แนะนำถ้าเป็นพวกสาย endurance พวก hardcore เลย เช้าขึ้นมาสกู๊ปหนึ่ง นะครับ ตก บ่ายหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จเนี่ยนะครับ ประมาณสกู๊ปครึ่งนะฮะแล้วแต่ยี่ห้อเขาก็จะมีบอกไว้อยู่ นะครับแต่ผมยึดหลักเนี่ยฮะสกู๊ปหนึ่งตอนเช้านะครับ สกู๊ปครึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ผมทานแค่เช้าอย่างเดียวนะครับไม่ได้ทาน ช่วงเย็นเพราะว่าอาหารผมถึงนะครับผมก็ไม่ไปเติมตอนเย็นนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวบวมแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ซ้อมแบบเบาๆก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ให้ ให้ร่างกาย ไม่ เขาเรียกว่าอะไรเตรียมตัวไม่ให้ร่างกายมัน อย่างตอนนี้ VO Max ผมเนี่ยอยู่ประมาณ50ก็ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับให้ฟิตไว้ให้ร่างกายมันฟิตไว้นะครับตอนนี้นะครับ ทีนี้ ที่เราส่วนตัวเนี่ยนะครับผมเอามาทานเนี่ยเพราะอะไร หนึ่งนะครับ บางทีเรา อย่างผมเนี่ย ในหมู่เพื่อนๆเนี่ยผมถือว่าผมออกกำลังกาย มากกว่าคนอื่นนะครับผมวิ่งเนี่ยสัปดาห์ประมาณ5วันนะครับเพราะฉะนั้น แล้วช่วงหนึ่งนะฮะ ผมห่างเวย์ไป เป็นปีผมเพิ่งกลับมาทานเนี่ยได้ประมาณเดือนหรือ2เดือนกว่าเนี่ยเพราะว่าเกิดอาการเบื่ออาหาร เบื่อเลยครับอกไก่เนี่ยผมทานมาประมาณ 3-4 ปีแล้วฮะอกไก่ลวกอกไก่ต้มไข่ขาวบรอกโคลีแครอท นะครับจนตอนนี้เห็นบรอกโคลีนี่คือ bye เลยฮะนะครับ bye เลยไม่เอาเลยปลากระป๋องเงี้ยนะครับ แล้วผมทานทีเนี่ยผมทานพวกนี้ผมทานไม่เบื่อฮะแต่มันมีช่วงนึงเนี่ยมาถึงช่วงจุดเนี้ยนะครับที่ ไม่ไหวนะฮะแล้วรู้สึกว่า ร่างกายมันไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง จาก10กิโลเนี่ยเราอยากจะดันไป15 16เนี่ยบางทีมัน พวกมันไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยนะครับก็เลยรู้แล้วว่าร่างกายขาดสารอาหารขาด โปรตีนขาด แร่อะไรสักอย่างแน่นอนนะครับ เราทานแต่ไข่เราทานแต่อกไก่เนี่ยมันคงไม่พอละนะครับแล้วผมทานอกไก่ตอนนี้น้อยมากนะครับคือมันเบื่อนะครับ <laughs> ต้องบอกต้องยอมรับเลยนะครับ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ใช่ไปพิซซ่าไม่ใช่ไปแมคโดนัลล์ไม่อะไรนะครับนะฮะ แล้วก็ ซื้ออาหารช่วงโควิดก็ซื้ออาหารซื้อวัตถุดิบเนี่ยมาทำเองที่บ้านนะครับใช้อบเอานะฮะอบหรือต้มเอานะฮะพยายามไม่ทอดนะครับไม่ทอดเลยนะครับ แล้วก็ ผมเลือกใช้นะครับผมจะเน้นเลยก็คือ อย่างที่บอกฮะดู bodybuilding.com Fitway สมัยพี่ซีนะครับอาจารย์มาร์คก็แต่ก่อนอาจารย์มาร์คก็ Fitway ด้วยนะครับก็แนะนำนะฮะก็จะมีหลายยี่ห้อด้วยกันใน Fitway เนี่ยนะครับไม่ได้โฆษณาไม่ได้อะไรกับเขานะฮะแต่ว่า นะครับ เล่าให้ฟังนะครับ ผมก็จะใช้ของ Dymatize นะครับมี BPI นะฮะมี ON นะฮะ Optimum Nutrition มี Ultimate Nutrition นะครับแล้วก็ Nitrotech Muscle Tech นะครับของ Muscle Tech เนี่ยตอนนี้นะครับตัวนี้เพิ่งได้มาล่าสุดเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ผมใช้นี่ก็คือตัวนี้นะครับเอามาเป็นตัวช่วยเฉยๆนะฮะสองตัวนี้นะครับมาเป็นตัวช่วยนะครับ นะฮะ Optimum Nutrition นี่เป็นยี่ห้อที่เป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักแล้วตัวนี้เป็นตัวที่คือผมไม่ได้เน้นรสชาตินะครับตัวนี้จะ ถ้าเทียบกับไอศครีมนะฮะก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับไอศครีมวอลไม่หวานจนเกินไปนะฮะส่วนนี้จะเข้มข้นหน่อย นะฮะถ้าใครชอบเข้มข้นนะครับก็ Nitrotech นะฮะของ Muscle Tech นะครับหรือ Dymatize ก็ได้นะครับ Dymatize ก็รสชาติเหมือน Swensen's เลยนะครับพวกนี้นะครับ ทีนี้ผสมกับอะไรผมใช้น้ำเป็นหลักนะครับแต่ถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าโหยมากๆไม่มีพลังเนี่ยผมจะผสมกับนมเลยนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องแคลอรี่นะครับสกู๊ปหนึ่งนี่ก็น้ำประมาณ300 ซีซีนะครับ250 300 ซีซีแล้วแต่นะครับแล้วก็ดื่มตอนเช้าเลยนะครับก่อนไปทำงานจบนะฮะ แล้วก็กาแฟว่ากันไปนะครับตัวนี้นะฮะ มีทั้งหมดใช้ได้ประมาณ28ครั้งนะฮะนะครับแล้วก็ โปรตีนก็24กรัมนะฮะสำคัญเลยตัวนี้ก็คือตัวนี้ครับ มี BCAA นะครับอันนี้ก็เช่นกันนะฮะ นะครับตัวนี้ก็24กรัมเหมือนกันนะฮะ BCAA 5.5 กรัมนะฮะ BCAA นี่สำคัญมากเดี๋ยวจะมาค่อยมาว่ากันนะครับ นะฮะผมไม่ได้เน้นยี่ห้อนะครับ ไม่มีสังกัด นึกอยากตัวไหนแล้วพอดี2ตัวนี้นี่จัดโปรฮะนะครับจาก ขออนุญาตหน่อยเอ่ยหน่อยก็แล้วกันนะครับNutrition Depot นะฮะ ขอนแก่นนี่ก็น้องแบงค์นะครับตัวแทนนะครับแล้วก็มี อีกที่หนึ่งที่ผมใช้บริการเข้าประจำก็คือของน้องกอล์ฟนะครับ Subway นะครับ Subway ขอนแก่นนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่เซ็นทรัลตอนนี้เซ็นทรัลปิด ห้างปิดนะฮะก็จะมีที่เซ็นทรัลที่ขอนแก่นแล้วก็ที่อุดรนะครับของกอล์ฟนะครับ อ้าวนะครับข้อดี ข้อเสีย ข้อดีแน่นอนครับก็คือทานง่ายนะครับทานง่ายบริโภคง่ายนะครับดูดซึมง่าย อร่อยแน่นอนนะครับแล้วก็ช่วย ซ่อมฟื้นฟูแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่นะครับ นะฮะ อย่าไปเข้าใจว่าจะ กล้ามบึกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะฮะ นะครับ ต้องเล่นนะฮะต้องไปเล่นเวทนะครับถึงจะใหญ่แบบนั้นนะครับ ข้อเสียแน่นอนครับราคา แพงมากๆนะครับกระปุกหนึ่งแต่อันนี้ผมบอกไว้นิดนึงผมทาน2ปอนด์เนี่ยนะครับตัวนี้ประมาณ900นะครับ900อันนี้ก็เช่นกัน900นะครับ ใช้ ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องช้อปปิ้งเป็นหน่อย ต้องซื้อตอนที่เขามีโปรโมชั่นนะฮะแล้วผมใช้แค่2ปอนด์เพราะว่าเดี๋ยวกลัว5ปอนด์เนี่ยเดี๋ยวเบื่อฮะเบื่อแล้วมันก็อยู่อย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อเสียกันเนี่ยนะครับแพงนะฮะบางคนก็อาจจะเกิดอาการแพ้ได้นะครับ แพ้ lactose ก็อาจจะบางคนก็อาจจะท้องอืดท้องเฟ้อนะครับปวดท้องนะฮะ หรือบางคนไปได้ยี่ห้อที่อาจจะไม่ได้คุณภาพนะครับก็จะเขาจะมีศัพท์ของเขาเรียกว่า amino spiking ก็คือเป็นกรด ใช้สารที่ไม่ได้มาตรฐานเข้าไปก็ระวังจะเป็นพิษกับร่างกายที่ว่า ดื่มเวย์มากๆระวังไตวายนั่นแหละครับถ้าไม่ได้มีเป็น certify อย่างพวกนี้นะครับนะฮะ ON Labs นะครับ Muscle Tech Dymatize BPI โอ้เยอะครับเยอะนะฮะผมทานหมดทุกยี่ห้อแหละครับนะฮะที่ มี certify แล้วก็ตามร้านที่ นักกีฬาเพาะกาย หรือ Physique Fitness เนี่ยเขาใช้กันนะครับ ผมจะไม่ไปใช้แบบอะไรที่ออนไลน์อะไรยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนไม่เอาเด็ดขาดนะครับ ถ้า ใครเป็นวีแกนนะครับก็จะมีสูตรของวีแกนเขานะครับนะฮะจะมียี่ห้อหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูดีๆนะครับ อ้าวสรุปนะฮะเวย์นะครับก็มาจากนมเนี่ยแหละครับนะฮะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับส่วน ชนิดนะฮะก็ที่แยกออกมานะครับก็จะมี concentrate นะฮะ isolate hydrolyze hydrolyze นี่ก็แพงสุดนะครับ ส่วน รูปแบบนะฮะที่เอามาใช้กันเนี่ยก็คือจะมี mass builder สำหรับใครที่อยากจะบึกใหญ่แน่นตัว mass เลยนะครับ ถ้าใครที่อยาก lean นะครับ ก็เป็น isolate หรือ concentrate concentrate นี่ก็จะเป็นเวย์ที่ถูกสุดนะครับในท้องตลาดนะครับตัวนี้คือไม่ได้สกัดอะไรเลยคือเดิมๆเลยนะครับเพียวๆเลยก็ตัวนี้ก็จะ ถ้าใครที่ไม่แพ้นมวัว concentrate ก็ได้ครับราคาก็จะไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว isolate ส่วน hydrolyze นี่ก็ปล่อยไปเลยฮะตัวนั้นนะครับ ก็นี่แหละครับ เวย์โปรตีนนะครับ ซึ่งเป็นอาหารเสริมนะฮะซึ่งก็เป็นตัวช่วยเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าไปเข้าใจผิดว่า ทานแล้วจะหุ่นแบบเป็นซูเปอร์แมนเป็นฮัลค์ นะฮะ นะครับก็นิดนึงนะฮะนอกจากครูติ๊กนะฮะครูมาร์คนะฮะพี่ซีปราบนะฮะ พี่ดง นะฮะเพื่อน BCC 134นะครับที่แนะนำแล้วก็เป็นกูรูคอยแนะนำอีกทีหนึ่งและผมก็ติดตามจิมสต็อปปานี่ครับนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้นะฮะข้างล่างนะครับ วันนี้นะครับเวย์โปรตีน ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะฮะอย่าลืมนะฮะ subscribe นะครับกดกระดิ่ง และ กดไลค์นะครับ เรื่องของแจก มีมาแน่นอนรองเท้าทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันคอยติดตามกันแล้วกันนะครับอ่ะ20 นาทีแล้ว นานไปแล้ว ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ